สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XOBAZJr นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าผมเนี่ยสุ่มกาชาไม่ได้ตัวใหม่เนาะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะ ผมก็ยังมีคอนเทนต์อยู่คอนเทนต์หนึ่งที่ยังไม่ได้ทำนั่นก็คือรีวิวตัวฟรีนั่นเอง ซึ่งปกติเนี่ยใน เดือนที่ผ่านมาผมจะไม่รีวิวตัวฟรีเลยนะครับ เพราะว่า พุ่งตรงเลยนะว่ามันเป็นตัวละครที่หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ว่าเอาไปเล่นพวก stage หลักหรือว่าไม่ใช่ stage หลักดิผมผิด สเตจพิเศษเก็บ พี ร้อยอะไรเงี้ยมันมันใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าคือ ไอ้ ranger พวกเนี้ยมันมีประโยชน์เอามาทำ พี ร้อยไง แต่ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์เอาไปเล่นพวกเอ่อ stage ยากอะไรเงี้ยมันก็เล่นไม่ได้อยู่แล้วเนาะ พวก เอ่อ pvp อย่างเงี้ยก็เล่นไม่ได้แน่นอนนะครับ คือหลักๆเลยคือเอาไปเล่นพวก สเตจอีเวนต์ สเตจพิเศษอะไรประมาณนั้นนะครับผมมันเอาไปเล่นพวก pvp ไม่ได้นะ อ่ะเดี๋ยวพามาเจาะลึกเรื่องของ skill กันหน่อย แต่ว่าผมไม่ได้เอ่อ คือผมมีข้อมูลแล้วว่ามันเอ่อตีกว้างเท่าไหร่ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดคอมนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะลืม เอาเป็นว่าก็อ่านแค่ skill แล้วกันนะครับ skill แรกนะครับผมนะก็สร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อ damage พิษนะครับผม อันนี้ก็มีประโยชน์ในตีบอสกิล แต่ว่าตีบอสกิลเนี่ยไม่ค่อยนิยมตีพิษกันละ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ buff สะท้อน damage กันนะ แต่ผมไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่า damage พิษเนี่ยถ้าเป็นแบบว่าเอ่อบอสบอสกิลสมัยก่อนนะที่มันยังไม่ได้ปรับใหม่เนี่ย มันเป็นอ่า skill ที่ใช้งานได้นะครับผมนะ แต่ว่าปัจจุบันคือมันไม่ค่อยมีประโยชน์แล้ว เพราะว่าเลเวลบอสมันยิ่งสูงก็ยิ่งแบบตีไม่เข้านะครับผม damage พิษมันก็แบบ อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับผมนะอ่าเอาเป็นว่าก็ช่างมันก่อนละกัน อ่ะ skill ต่อมานะครับผมพาอันนี้ดูใน skill hyper เลยนะครับ เพราะว่าผมใช้ในร่าง hyper เนาะก็เพิ่มอัตราการตี critical สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มอัตราความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมเอาไปเทียบกับตัวชิโนบุดีกว่านะ อ่ะเรามาดูในส่วนของ skill buff ของชิโนบุกันนะครับ ว่าแตกต่างจากตัวมากิยังไงบ้างนะ เนี่ย มันมีแตกต่างกันก็ตรงที่ว่ามันเพิ่ม buff เพิ่มค่าความเสียหาย critical hit นะครับ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามากิไม่มีเนาะ แล้วก็อัตราตี critical เนี่ยก็เยอะกว่ามากิประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันก็นั่นแหละ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ามากิเป็นตัวฟรีเนาะ เอามาเทียบกับตัวที่อยู่ในกาชา เออเอออยู่ในกาชาก็แบบคงเทียบไม่ได้นะครับ เพราะ skill มันก็ต้องโกงกว่าอยู่แล้วเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพามันไปเล่นทั้ง stage พิเศษ stage เอ่ออีเวนต์แล้วกัน เออ สเตจอีเวนต์ด้วย กิล กิลเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมไปตีหรือยัง ถ้าผมยังไม่ได้ตีเดี๋ยวผมก็จะเอามากิไปลงด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเอาไปเล่นใน สเตจพิเศษก่อนละกันนะครับ ว่ามันตีป้อมเข้าหรือเปล่า อ่ะ ละ <laughs> เล่นไปหมดเลยดูดิ เกลี้ยง เอาเป็นว่านี่ตีด่านสองละกัน <laughs> เกลี้ยงเลย ผมแบบขยันจัดนะครับ เมื่อวานนี้ผมเอ่อ จะเอาตั๋ว สเตจอีเวนต์ไปเล่นไง มันก็ต้องเล่นนะครับผม เอ้ยมันก็เออ มันก็ต้องเล่น มันจะได้แบบไอ้นี่ อ่ะ ไหวเปล่า อืม นี่ขนาดด่านสองนะ อืม แต่ว่า ผมคิดว่ามันก็ปกตินะครับ อืม ใส่เกียร์ฟรีด้วยนะ แล้วก็ดู โอ้โห ท่านผู้ชมครับ คือว่า พุ่งตรงเลยนะว่า มันค่อนข้างจะแบบ cooldown ช้ามากมากนะครับผม ดูดิ กว่าผมจะปล่อยได้หนึ่งตัวนะครับ เอาชินจังมาช่วยเฉยเลย อ่ะช่างมัน นะครับ นี่ <laughs> cooldown ช้ามากครับ Ranger ตัวนี้ <laughs> โอเคนะ แต่ว่าตัวฟรีอะเอาอะไรมากวะ นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเกียร์ดีกว่า ใส่ในส่วนของปล่อย Ranger ละกัน เดี๋ยวดูก่อนว่ามีหรือเปล่าเกียร์ปล่อย Ranger ไว อุ้ยน่ารักอะ skill เมื่อกี้น่ารักมากนะครับ ตัวนี้มันเป็นแมวนะ เออ ในเรื่องมันก็แบบเป็นแมวอะไรอยู่แล้วนะ โอ้โหดูครับ น่ารักดูดิ อืม น่ารักมากนะครับ ระยะยืนก็ค่อนข้างจะใกล้นะ ข้อเสียเลยนะครับผม เพราะว่าคงเอาไปเล่น pvp ไม่ได้แน่นอนนะ ถ้าแบบ เอ่อ ค่า เอ้ย ไม่ใช่ เออ มันเป็นตัวฟรีด้วยแหละ แล้วก็แบบระยะโจมตีมันก็ใกล้นะครับ ค่าเลือดก็น้อยนะครับผม มาไปยืนอย่างนี้ก็น่าจะตายไวเนาะ ใน pvp นะ โอเค อ่ะ ช่างมันนะ ผมว่าผมลองเนี้ยชาติหนึ่งอะ ปล่อยตัวเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ รีบจบ โอเค ก็ลองใน สเตจพิเศษ ถามว่าเล่นได้ไหม ถ้าใส่เกียร์ตามที่ผมใส่ก็คือใส่ธนูโล่กระเป๋าเนี่ย บอกเลยว่าก็พอใช้ได้นะ ถ้าปล่อยมาเยอะ แต่ว่าคือ cooldown แม่งนานมากอะ อ่า มาลองดูนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ จะไหวหรือเปล่า อ่า มากี่มาแล้วนะครับ โอ้โห ดูมัน cooldown ดิ ดูมัน cooldown ครับ ท่านผู้ชมครับ ดูมัน cooldown เลย เดี๋ยวดูคนอื่นนะ มาที่หลังนะ มาที่หลังมากี่นะครับผมดู บางตัวนี่คือไม่เนี่ย อย่างมิคาสะเงี้ย ผมยังไม่ได้ใส่เกียร์อะไรเลยนะ แต่ก็นั่นแหละ ตัวฟรีอ่ะ เออ ขอย้ำอีกทีว่ามันคือตัวฟรีไง อ่านะครับ ผมปล่อยมาละ ปึ๊บปึ๊บ รัวๆ กด โอ้โห เดินช้าอีก เวรแล้วไง ผมว่าผมคงไม่ได้เห็นนะ คงไม่ได้เห็นมากิมาช่วยตีเนาะ ช้าอย่างงี้ เอ้ย มาแล้ว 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 นี่ฮะ ไม่ทะลุอมตะเนาะ มากินะครับ โอ้โห ตัวอื่นแย่งซีนหมดเลย โอเค ยังไงตะไบกันไกล อ่ะ ลองดูสิ เดินมา เดินมาให้ทัน เออ นี่ ช่วยได้นิดหน่อยนะฮะ ที่เหลือเพื่อนตี โอเค ไม่เป็นไรครับ เนี่ยผมมีมากี่สองตัวเนาะ ร่าง hyper ร่าง ultra นะครับ เพราะว่าเอามา buff ในส่วนของ เอ่อ สเตจอีเวนต์นะครับ มันจะได้ buff คะแนนนะครับผม สองตัวก็น่าจะคูณเท่าไหร่คูณสองเหรอ ไม่ใช่คูณสองสิ มัน ศูนย์จุดสอง หรือเปล่า เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลืม ผมลืมนะครับ มากี่ตายปะเนี่ย โดน แล้วยังอยู่อ่ะ อ่ะ ตายแล้ว ไม่น่าพูดเลย ตายแล้วนะครับมากินะครับป้อมนี้มันตีแรงมากนะครับป้อม ระยะเมตรประมาณสามร้อยสี่สิบแปดคือผมไม่ค่อยผ่านแล้วนะก็จะติดอย่างเงี้ยแหละ ไม่ไหวเลยครับผมคือเคยเคยผ่านไปได้นะก็ตอนที่แบบ ranger ในทีมผมมันไม่ตายอ่ะมาครับ test ใน pvp กันดีกว่านะครับอันนี้ผมเอามาลงแล้วเนาะไม่พลาดไม่พลาด ดูว่าจะตายก่อนเลยหรือเปล่าอ่ายังยืนอยู่ครับ buff คินะครับผม นี่ ยังไงครับตายเร็วหรือเปล่าเอ้ยยังยืนอยู่เลยเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีตัวเอามีนี่มีนี่มีเอลซ่านะครับ มีตัวมีตัว damage แนวหลังอยู่ อุ้ยมันก็ยังยืนได้ว่ะงงงงงงมาก เฮ้ยป้อมป้อมโอ้โหเพิ่งเห็น unit บินเขาโอ้โหเหลี่ยมนะเราอะ เหลี่ยมมากเหลี่ยมมากแบบเนี้ยไม่ชอบเลยว่ะ เฮ้ย ไม่ถูกไม่ถูกใจอ่ะแบบเนี้ยแบบนี้มันไม่ใช่อ่ะเพื่อน เกือบแพ้แล้วนะฮะดีนะผมมาดูข้างหลังก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมีหัวร้อนแน่นอน เอ้ยมากี่ยังยืนอยู่เลยนะแต่ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมล่ะผมก็ยังไม่เห็นเลยมันทำอะไร มันเป็น damage พิษนะครับผมขอย้ำอีกทีมันคือ damage พิษนะครับเนี่ย ไอ้ป้อมเนี่ยไอ้ป้อมโคนี่เขาเนี่ยตอนแรกอะผมก็เล่นผ่านหมดแล้วผมก็กำลังจะเติมเว้ย แต่ผมมาดูวันเวลามันบอกว่าสิ้นสุดการขายแล้วโอ้ตาย อดเลยครับผมป้อมนี้นะแต่ก็ช่างมันนะฮะผมพลาดแค่เดือนไอ้แค่ซีซั่นเดียวคือปกติผมซื้อทุกซีซั่นเลยแต่ว่ามีแค่ซีซั่นนี้แหละที่ผมไม่ได้ซื้อนะครับซีซั่นฮาโลวีนเนาะแต่ก็ช่างมันนะครับก็นั่นแหละ ผมก็พลาดไปนิดหน่อยนะครับผม ผมยังไม่เห็นประโยชน์ของมากิเลยนะครับเอามาลงทำไมวะ <laughs> เออ ดูดูดูยังไม่ตายด้วยนะเนี่ยดูยังไม่ตายครับผม เอามา buff อะไรเงี้ยเอ้ย ถามว่ามีประโยชน์ไหมเหรอถ้ามันไม่ตายมันก็พอมีประโยชน์อยู่บ้างนะท่านผู้ชมครับเอาตายแล้วป่ะยังไม่ตายหรือว่าผมปล่อยตัวอื่นมามันก็เลยหรือว่าตัว ที่ผมปล่อยไปเมื่อกี้มันตายแล้วแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งมายืนแทนหรือเปล่าน่าจะใช่นะ เหมือนเห็นว่าตายไปทีนึงนะฮะ เนี่ยเนี่ยแล้วก็ยังยืนอยู่นะครับอ๋อสองตัวนี่ยังยืนอยู่ เอาชนะนะครับผมโอ้โหยังไงครับ เออ น่ารักนะผมผมคือผมอยากเอามาใช้มากเลยว่ะ คือมันน่ารักอะคือท่านผู้ชมครับคือถ้าใครเล่น Ranger เนี่ยส่วนใหญ่คือมาเล่นเพราะอะไรโคโลโบไง ซึ่งแน่นอนครับผมแค่น่ารักก็พอแล้วป่ะใช่ป่ะ เออกากจะอะไรก็เอามาเหอะอ่าลองมาปะทะกับคนที่เขามีเอลซ่านะครับผมไม่ใช่เอลซ่าเอลิสนะครับผมเพราะเอลิสเป็น ranger ตัวหนึ่งที่ skill ค่อนข้างจะกว้างนะครับผมเพราะมันผลักกระเด็นไปข้างหลังแล้วก็โดนแนวหน้าค่อนข้างจะเยอะแล้วมากิก็อยู่ข้างหน้าด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเห็นมากิตายไวขนาดไหนนะครับผมอ่ะยังยืนอยู่นะเดี๋ยวผมจะ ดูมากินะครับผม ตายแล้ว <laughs> อันนี้อันนี้ไม่ได้โดนไม่ไม่ได้โดนเอลิสนะครับโดนบอสจะเข้นะครับผม <laughs> ผมเห็นว่ามันโดนบอสจะเข้ผลัก ผลักทีเดียวตายนะครับผม อ่ะอันนี้ขีปนาวุธยัดหน้านี่ไงตายสักตัวไหมเนี่ย เออตายอยู่บ้างเนาะ นี่ดูฮะ เทคนิคน่าเกลียดมาก <laughs> โอเคเรียบร้อย เฮ้ย บั๊กไอ้เหี้ย อ่ะ เรามาเจอกับทีมที่เขามีแซลลี่นะครับ shotgun นะครับผม ผมเรียกว่า shotgun เนาะ ที่จริงมันเป็นหน้าไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่า เออจะตายไวกว่าเดิมไหมนะครับผม มาดูนะ ยืนอยู่นะครับ ยังยืนอยู่เนาะ ผมก็มองไม่เห็นว่ะ ถ้า เอาหายไปแล้ว <laughs> หายไปแล้วนะฮะ ผมมองไม่เห็นแล้ว นะครับ อันนี้คือตัวที่ปล่อยมาใหม่เนาะ ที่เห็นเห็นยืนอยู่คือตัวใหม่นะครับ ปล่อยมาเมื่อกี้ อ่ะ ก็นะครับ เอเลนเดอะแบกนะตอนนี้ ดูดูเอเลนนะ ดูเอเลน อือเอาอมตะก่อน โอ้โห อะไรวะ อด อดเลย เอเลน อด เอออด ลิ้นพัน อดเชิดเขาเรียกว่าอะไรวะ อดเฉิดฉาย เออ <laughs> อะไรวะ พูดเลยอุ้ยอยู่นู่นนะ เอเลนอยู่นู่น ดูดิ ดูเอเลน ดูเอเลนดิ เฮ้ย ดู ดูมันทำ โอ้โห ดูมันป่วน ดูมันป่วนนะมาอีกหนึ่งตัวแล้วดู ดูมันป่วน ดูมันป่วน อ่ะ ทีมเราก็กำลังรวมเป็นกลุ่มนะครับผมตอนนี้ เพราะว่าฝั่งตรงข้าม damage หนักจัดเลยนะ มีทั้งเจสสิก้ากับอ่าแซลลี่ shotgun นะครับ คือแบบแต่ละตัว เฮ้ย แช่แม่งนะ ไหวไหม ผมเสียดายว่ะ แช่ไหมวะ โอ้โห ตายเกลี้ยงเลย ทั้งฝั่งเขาและฝั่งเราเนาะ แต่เอเลนดูดิ โอ้โห ดูเอเลนดิมันโกงมากอะ่ะ คือผมพูดตรงเลยนะว่า ถ้าสมมุติว่า เอ่อ ชินล้าเนี่ยมันเป็นธาตุไม้นะ จะมีประโยชน์กว่านี้อีกนะครับผม คือชินล้ามันเป็นธาตุไฟแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเราเอาชินล้ามาฆ่าตัวตายเนาะ เพราะว่าเอ่อความสามารถ hyper หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดคืออะไรนะดะอะไรอะความสามารถหน้าด้านอะเออจำไม่ได้ละที่ใช้ที่เป็นความสามารถเดียวกับไอตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยจำชื่อไม่ได้ละอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเจมอุ้ยอุ้ยกลายเป็นรูปปั้นเลยเทพีเสรีเจมอะไรเนี่ย โอ้โหเจมโอ้โหเอเลนเหมือนกูเอาเอเลนมาใช้แล้วเหมือนฆ่าตัวตายเลยวะแม่ง <laughs> เอาเป็นว่าก็ช่างมันนะครับผมนี่แพ้ไปหนึ่งตานะรอบนี้เหมือนเอาเอเลนคือเอเลนมันจะว่าไงดีมันไม่ได้ผิดที่เอเลนดิมันผิดที่ ranger ผมมันไม่มีตัวอ่า damage แนวหลังเนาะเออ <laughs> เสียดายมากนะครับผมโอ้โหยืนเต็มเลยวะอ้าวเฮ้ยยังเหลือสามทีอาตีแม่งอันไหนดีวะ <laughs> เก้าสิบหกแล้วกันเก้าสิบหกอ่ะแล้วก็ทีม raid ใช้เป็นอ่าเลขหนึ่งครับเพราะว่าเดี๋ยวจะปล่อยทามากิออกมาด้วย ตีแค่ทีเดียวพอนะครับเพราะว่ามันดูไร้สาระเนาะเออมาลองดูครับนี่ดูว่าคือเลือดมันจะคือคือผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงวะจำได้ว่าถ้าสมมุติว่ามันติด damage พิษเนี่ยบอสเลือดมันจะลดทีละหนึ่ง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 คือลดไปเรื่อยๆเลยนะแต่ท่านผู้ชมเห็นอะไรปะ <laughs> ไม่ลดเลยครับผม <laughs> ไม่ลดเลยนะคือตอนนี้ในทีมผมไม่มีตัวไหนเป็น damage พิษนะครับผมแล้วก็มีแค่ทามากิหรือเปล่า damage พิษนะครับเพราะมันเขียนว่าสร้างความเสียโอ้โหคืออย่าว่าแต่แบบมันทำ damage เลยมันตายก่อนจะได้ใช้ skill ด้วยซ้ำมั้งจริงๆ <laughs> นะครับผมก็แพ้นะ